อันนี้เป็น skin ที่เกมเขาให้มาตอนแรกนะแล้วแบบเฮ้ยไม่ถูกใจอะกด refresh หนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ทำการหมุนเหมือนเดิม เฮ้ยทุกคนคือ ID นี้เราได้ฟอร์เรนเว้ย oh my god นะคะ กดยืนยันไปเลยสิคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะคือเวลาบ่าย 2แล้วนะคะ กิจกรรมอัปเดตอะไรต่างๆก็มาแล้วนะคะ สิ่งที่อัปเดตเข้ามานะคะก็คือ ฮีโร่ใหม่นะคะ น้องยูนะคะ หรือว่ายูนะคะ แล้วมีคนอ่านว่าชื่อน้องยุ้ยนะคะ ชื่อไทย <laughs> ก็จะมาแพ็ค พร้อมกับถ้าแค่ฮีโร่เฉยๆก็ 99 คูปองนะคะ แต่ถ้ามา อันนี้มีท่าเต้นด้วยนะก็ 249 คูปองนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น 199 นะคะ มีแต่ฮีโร่กับ skin นะคะ นี่เห็นปะ นี่นะ เป็นฮีโร่สาย mage นะคะ แล้วคลิปในวันนี้นะคะ ไฮไลท์คลิปในวันนี้คือ จุดประทัดนะคะ กิจกรรมจุดประทัด เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ เรามาดูกิจกรรมอื่นกันดีกว่านะคะ ทุกคนจำได้ไหมตรงนี้นะ นี่นะคะเป็น skin อาดูอินนะคะ เป็นรับได้ในกิจกรรมเติมเงินนะคะ เป็นเติมเงิน 29 คูปองนะคะ แล้วก็ login รับ 7 วัน เฮ้ยทำไมมันออกทำไมมันรับง่ายขนาดนี้เนี่ย ต้องแสดงว่า skin ลิงก็ต้องใกล้ๆเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่า อาเลเตอร์ก็มาแล้วอาดูอินก็มาแล้วนะคะ เหลือแต่ลิงจ่อของเราเองนะคะ อันนี้ก็จะได้รับ skin อาดูอินถาวรเลย 29 คูปองเฮ้ยคือแบบ เฮ้ยทำไมมันจะคุ้มไปไหนเนี่ย อัปเดตใหม่นี่จะคุ้มไปไหนคะเนี่ย อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เข้าตรงนี้เลย จุดประทัดนะคะ เรามาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะ เป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับสายฟรีนะคะ ตอนแรกเว้ยเราเข้ามาแบบเราเข้าในมือถือใช่ไหมมันโหลด 99อย่างนี้ไง มันโหลด 99 แล้วเราเอ้ยแบบ เกมมันค้างหรือว่าเซิร์ฟอะไรมันค้างหรือเปล่านะ อะไรอย่างนี้ ที่จริงก็คือค้างไหม ค้างไหมเนี่ย ต้องเข้าหลายๆรอบนะคะต้องรี สรุปเล่นได้ปะเนี่ย เดี๋ยวตัดไปตอนมันโหลดเสร็จเลยแล้วกันนะคะ มาแล้วนะคะ ต้องใช้เวลาในการโหลดนิดนึงนะคะ นี่เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะ วันตรุษจีนล่ะ พวกเราไปจุดประทัดกันเถอะ ฉัน เฮ้ย นี่มันประทัดนี่ ใครก็ได้ช่วยน้องด้วยหนูกลัว <laughs> อันนี้ฝึกพากย์การ์ตูนนะคะพากย์เล่นๆเฉยๆนะมา เข้าหน้ากิจกรรมแล้วก็เลือกของรางวัลที่เราต้องการ แล้วหลังจากยืนยัน รางวัลแล้วนะคะ จะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ แล้วทำภารกิจรายวันนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการจุดประทัด จะรับโบนัสพิเศษจากน้องวิบระหว่างทางได้นะคะ และสามารถช่วยเพื่อนในเกมจุดประทัด เพื่อรับรางวัลฟรีไปด้วยกันเลยนะคะ สามารถใส่โค้ดได้นะนี่เฮ้ยดีนะเนี่ย นี่นะ เดี๋ยวมาทำวิกเดี๋ยวมาทำกิจกรรมกันเลย อันนี้เป็น skin ที่เกมเขาให้มาตอนแรกนะ แล้วแบบ เฮ้ย ไม่ถูกใจอะกด refresh 1ครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ทำการหมุนเหมือนเดิมนะคะ หมุนอยู่นะคะ นานไหมเนี่ย นานไหมนานไหม ฉันยังต้องรออีกนานไหม หรือเน็ตเราช้าเนี่ย เดี๋ยวตัดตอนโหลดเสร็จเลยแล้วกันนะคะ โหลดเสร็จละ เราต้องรอนะคะ เฮ้ย แต่ถ้า เฮ้ย มันแบบ มันก็ยังไม่โดนใจอีกนะคะ เราต้องหมุนไปอีกนะคะ refresh อีก1ครั้งนะคะ มันไม่ถูกใจเว้ย ของฟรีทั้งทีเราต้องเอาแบบ แบบของดีๆ อยากได้แบบ นี่ไงกิจกรรมที่ skin ฟอร์เรน ที่เขาแจก skin ฟอร์เรนนะคะ โอ้ my god เอาดี จะโหลดเสร็จยังเนี่ย โหลดนานนะเนี่ย โหลดนานนะเนี่ยเรา รอนะคะ รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป <laughs> เดี๋ยวเราตอนโหลดเสร็จเลยแล้วกันนะคะ มาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำการ refresh เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือว่าไม่โดนใจอีกแล้วนะคะ ขอกด refresh ไปอีกรอบนะ 10 รางวัลเลยนะเว้ย มาแล้วนะคะ อันนี้คือรอบสุดท้ายละ refresh ไม่ได้แล้วนะคะ เราแบบอึ้งอยู่นะคะว่าเราอะ <laughs> แล้วฉันจะเลือก skin อะไรอะขอ แอทริกแล้วกันนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเลือกไปแล้วนะคะ รอโหลดอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวตัดไปตอนโหลดเสร็จเลยนะคะ เพื่อความ รวดเร็วนะคะ แป๊บนึงนะโหลดเสร็จนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ นี่นะคะมาแล้วก็จะเจอหน้าแบบนี้นะ ยังเหลือ100 เมตรนะคะทำการจุดประทัดฟรีไปนะคะ ยืนยัน ตอนนี้นะคะยังเหลืออีก 41.90 เมตรนะคะ เราก็สามารถจุดประทัดฟรีได้อีกไหม อีกโอเคค่ะ ตอนนี้ลดลงไปแล้วนะ อันนี้คือจุดประทัดฟรีไม่ได้แล้วนะคะ แต่เรายังสามารถช่วยเพื่อนนะคะ จุดได้1ช่วยเพื่อน2ครั้งนะคะ เพื่อให้เราจุดได้1ครั้งก็ทำการนี่นะ ช่วยเพื่อน2ครั้งนะคะ เพื่อจุดได้1ครั้ง ให้เรานะคะ ไปทำการช่วยเพื่อน2ครั้งแล้วก็จะได้จุดฟรี1ครั้งนะคะ เราก็จะได้ skin นี้นะคะ Atrix อันนี้เป็นบางคนก็อาจจะได้ skin ฟอร์เรนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะเรากดคลิกช่วยเพื่อนจุดประทัดก่อนนะ เล่นโหมดจัดอันดับ1เกม เพื่อจุดประทัดให้ตัวเอง1ครั้งนะคะ และสามารถตรงนี้นะคะ ช่วยเพื่อนจุดประทัดนะ ใส่โค้ด ตรงนี้ก็ใส่โค้ดให้โค้ดของเพื่อนเรานะคะ ที่เราจะช่วยเขาจุดนะคะ ใส่โค้ดตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ก็เล่นโหมดจัดอันดับก็ได้จุดฟรีอีก1ครั้งนะคะ ช่วยเพื่อนจุด อันนี้เป็นโค้ดของเรานะคะ เป็นการใส่โค้ดรับสกินฟรีนะคะ นี่ เห็นไหม อันนี้เป็นโค้ดนะคะ เราก็สามารถเนี่ยนะคะ คัดลอกโค้ดนี้นะคะ ไปวางในแฟนเพจ ROV ได้นะคะ เอาไปวางใน ROV ตรงที่เขาคอมเมนต์ที่ให้แลกโค้ดนะคะ ก็จะได้ อันนี้ก็จะได้นี่นะคะ ถ้าจุดประทัดไม่ถึงตรงนี้น้องวิปจะมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วย อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเซอร์ไพรส์ของตัวน้องวิปเนี่ยนะคะ เขาจะให้อะไรเรานะคะ คือว่าไม่น่าเลยอ่ะ ไม่น่ากดเอาแอดฟิกเลยนะคะ ไม่น่าสุ่มเลยอ่ะ ชีวิตเราควร พอใจสิ่งที่มีอยู่นะคะ บางคนอ่ะก็โชคดีมากนะคะ แบบสุ่มมาเจอ skin ฟอเรนนะคะ อะไรประมาณนี้นะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะ จงจุดประทัดนี่นะคะ รู้ว่าเหมือนคอมเรากระตุกนะ <laughs> ตรงรูปภาพนะคะ เหมือนแบบมันน่าจะกินสเปคคอมเรา คอมไม่ค่อยแรงด้วยนะคะ ช้า เดี๋ยวเราทำการไปดู skin แอทริกกันดีกว่านะคะ ว่าจะ ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะคะ เจ็บ แต่ก็ดีนะคะ ก็คือว่ามันแจกฟรีไง แต่เราเสียตรงคูปองที่หมุนไปอันนี้ไง คูปองที่หมุน หมุน refresh อะนะคะ นี่นะ ดู skin กันดีกว่านะคะ อัปเดตใหม่ก็นี่นะ เป็น limited ว่ะ นี่ เฮ้ย ดูสวยนะเนี่ย เราแบบไม่ค่อยเห็น skin นี้แจกฟรีเลย ดีนะคะ เราไม่ค่อยมี skin แอดฟิกเล่นด้วย มาแล้วนะคะ เย้ย เอ้ย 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 ดูดิ ดูดิ โอ้โห นี่นะ สวยนะเนี่ย ว่าไม่ได้นะ เอาไปเลย1นิ้วโป้งนะคะ GM แจกฟรีนะคะ ปาทับใจนะคะ ปาทับใจ เดี๋ยวเรานะคะ ไปทำการดูอันนี้ดีกว่า ดูอีก ID หนึ่งดีกว่านะคะ ว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะคะ เฮ้ยทุกคน คือ ID นี้เราได้ฟอร์เรนเว้ย โอ้ my god นะคะ กดยืนยันไปเลยสิคะ <laughs> เฮ้ยทำไมมันไม่ได้ ID หลักวะ เอ้ยแต่ก็ยังดีนะคะที่ สายฟรีไง เดี๋ยวรอโหลดเหมือนเดิมนะคะ แป๊บนึงโหลดนานมาก โอ้โห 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 โหลดนานมากนะคะ ตอนนี้นะ รอแป๊บนึงนะ มาแล้วนะคะกับการจุดประทัดฟรีแล้วก็สามารถแลกโค้ดรับ แบบอันนี้ฟรีกันได้นะคะ อุ๊ยทำไมประทัดนี้ไปยาวจัง เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันยาวจังทำไมเนี่ย เอาดิ เฮ้ยคือแบบรอโหลดเหมือนเดิมนะคะ อีกแล้วว่าทำไมมันโหลดนานจังอ่ะกิจกรรมนี้นะคะ ตอนนี้มาแล้วนะคะจะได้เป็นของขวัญจากน้องวิบนะคะ ชวนเพื่อนมาช่วย1ครั้งรับคะแนน2เท่า โอกาสพิเศษในการจุดประทัดพิเศษ1ครั้งนะคะ แล้วก็จุดประทัดคูณ2-3ครั้งให้เราเลือกใช่ไหมว่าเราจะให้เราทำอะไร อะไรเนี่ยเราขอลองเนี่ยนะคะ เป็น จุดประทัดคูณ2-3ครั้งนะ ยืนยันที่จะใช้โบนัสจุดประทัด คูณ2-3ครั้งกดยืนยันไปนะคะเอาเกิดข้อผิดพลาดอีกละ รับโอกาสพิเศษแล้วกดยืนยันเอาเกิดข้อผิดพลาด ชวนเพื่อนเรา refresh ไปก่อนนะคะ เกิดข้อผิดพลาดอีกแล้วกิจกรรมนี้บั๊กบ่อยมากนะคะ นี่นะคะกลับมาแล้วนะคะ ทำการกด เนี่ยนะคะ จุดประทัดคูณ2-3ครั้งกดยืนยันไปโหลดเหมือนเดิมโหลดเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวรอโหลดเสร็จแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้มาแล้วนะคะ รับโบนัส3ครั้งสำเร็จกับข้อ นี้นะคะ จุดประทัดฟรีไปยืนยันนะคะ อ๋อนี่นะคะอีกนิดเราจะได้ละ แล้วตรงนี้นะคะ อ๋อจุดประทัดคูณ2เป็นจำนวน2ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราทำการ ใส่โค้ดดีกว่ามา ใส่โค้ดนะคะ ช่วยเพื่อน2ครั้งนะคะ เพื่อจุดฟรี1ครั้งนะคะ แป๊บนึงนะคะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะ ตอนนี้นะคะ เราจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะคะ อันนี้ เราได้ไปทำการ เจอโค้ดใน Facebook นะคะ เราไปใส่ให้ช่วยเขาก่อนนะ เพราะว่า คือเกมเราบั๊กนะคะ ตรง อีก ID หนึ่งนะ อันนี้รอโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ โหลดนานมากนะคะ กิจกรรมนี้ เอามันขึ้นว่าเกิดข้อผิดพลาดโปรดเข้าและออกใหม่นะคะช่วยอีกรอบนะ ได้ปะเนี่ย เนี่ยเราใส่ตรงเมื่อกี้มันก็ผิดพลาดเหมือนเดิมนะคะ เกิดข้อผิดพลาดเหมือนเดิมนะคะ โอเคช่างมันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ <laughs> คลิปนี้ก็จะมีง่ายๆสั้นๆประมาณนี้นะ แล้ว แล้วตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะ ก็จะเจอตรงนี้นะ ก็เข้ามา login เล่นกันได้นะคะ กิจกรรมเยอะมาก มีแจก skin แวนมีแบบ login รับอีโมจิฟรีด้วยนะคะนี่ เกมมันค้างมากนะคะ มันเพิ่งอัปเดตใหม่ไง เนี่ยกดอะไรไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เติมเงินเนี่ยนะคะ เพื่อรับ skin อาดูอินฟรี และได้ทำการรีวิว skin อาดูอินไปแล้วนะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ มีประกาศเกม มีแลกไอเทม ป้องกันสิทธิ์มีประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วใครไปสุ่มได้ skin อะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ไว้สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ